เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าในพื้นที่เราก็จะตัดกลับไปให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่างที่เราคุยกันไปวันนี้มีอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่พออ่านชื่อหลายคนก็บอกเหมือนกันว่าอีกแล้วเหรอ
ครับ ซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่แพ้เรื่องพลุระเบิดเลย
เอาแค่เฉพาะธันวาคม
ครับ
ก่อนหน้านี้แค่เท่าไหร่ไม่ถึงเดือนหรอกใช่ไหมก็เคยมีเหตุการณ์แล้ว
ไม่ถึงเดือน ครับ
มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะล่าสุดวันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะในโครงการก่อสร้างบนถนนพระราม
ใช่
2ค่ะ
เออ
อันนี้เป็นสลิงรถเครนเนี่ยขาดกลางอากาศขาดลงมาความสูงตอนนั้นคือ15 เมตรนะคะมีคนงานเสียชีวิตทันที1คนก็คือคนงานที่ขึ้นไปอยู่บนกระเช้าที่สลิงเนี่ยดึงขึ้นไปแล้วก็มีบาดเจ็บอีก2คนรวมผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้คือ3คนด้วยกันนะคะเหตุเนี่ยเกิดประมาณสักบ่ายโมงที่ผ่านมา
กระเช้าครับ
13 นาฬิกานะคะจุดที่เกิดเหตุอยู่ภายในโครงการก่อสร้างทางยกระดับมอเตอร์เวย์ M82 บริเวณถนนพระราม 2 ปากซอย 72 เขตบางขุนเทียนค่ะ ตรงช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงทางเบี่ยงซ้ายมุ่งหน้าวงแหวนกาญจนาภิเษกขาเข้ากรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะช่วงที่เกิดเหตุนะคะ อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นก็คือกระเช้าขนวัสดุก่อสร้างเนี่ยค่ะกระเช้าอันนี้นะคะพาคนงานขึ้นไปทำงานอยู่ๆเนี่ยสลิงมันขาดกลางอากาศค่ะกระเช้าลักษณะนี้ก็เลยร่วงลงมาทั้งอานตอนนั้นคือดึงไปสูงจากพื้นเนี่ย15
โอ้ย ทั้งอัน
เมตรนะคะเพราะฉะนั้นคนงานเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย1คนนะคะคือคุณวิภาคอายุ 44 ปีแล้วก็มีคนงานบาดเจ็บอีก2คนค่ะ คนขับรถเครนเนี่ยเปิดเผยแบบนี้ค่ะว่าก่อนเกิดเหตุคุณวิภาคและคนงานอีกคนนึงเนี่ยขึ้นไปบนกระเช้าเพื่อจะขึ้นไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกที่ใช้ยกโครงสร้างสะพานอยู่ๆในระหว่างนั้นเนี่ยคนขับรถเครนบอกว่ามันมีเสียงดังสนั่นเกิดขึ้นมาเลยนะคะคล้ายๆกับมีอะไรหล่นกระทบพื้นตัวเองก็เลยออกไปดูปรากฏว่าสิ่งที่หล่นลงมาคือกระเช้าค่ะกระเช้าที่ดึงขึ้นไปเนี่ยร่วงกระแทกพื้นลงมาเขายืนยันว่าไม่ได้ประมาทนะคะเพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทำงานแบบนี้มาระยะหนึ่งแล้วค่ะและระหว่างขึ้นกระเช้าก็ไม่ได้แจ้งว่าสายสลิงหรือว่ากระเช้ามีปัญหาอะไรนะคะและยังบอกอีกว่าให้ยกสูงขึ้นไปอีกเพราะว่ายังไม่ถึงจุดที่จะขึ้นไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ทีนี้สาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวต้องรอให้ทางบริษัทเป็นผู้ตรวจสอบค่ะ
ตอนนั้นเขาให้สัญญาณแล้วยัง
ให้อยู่ครับเขาก็บอกอยู่
บอกกระเช้าลงได้แล้ว
ไม่ได้ลงครับมันเหมือนอยู่จังหวะที่ขึ้นอยู่ครับ
แล้วตอนนั้นเขาให้สัญญาณว่า
ครับก็คือมันอีกหน่อยมัน ถึงตรงระดับไอ้นี่แล้วล่ะครับจะถึงแล้วแต่มันยังขึ้นไม่ถึงอะครับ
ยังขึ้นไม่สุด
ครับผม
อ๋อแล้วทีนี้ยังไงต่อ
ครับมันก็ได้ยินเสียงสลิงก็ปัดลงมาครับ
ร่างเขาตกลงมากับตัวกระเช้าเลยไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ลงมาหรือไงครับพี่
มันจริงๆแล้วมันไม่ใช่กระเช้าที่ใช้สำหรับยกคนขึ้นไปครับมันเป็นกระเช้าสำหรับยกของซึ่งที่พี่เห็นด้านข้างเสาจะเห็นบันไดนะครับที่เป็นนั่งร้านนะครับมันสามารถที่จะเดินขึ้นไปได้นะครับแต่ด้วยความที่ว่าอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ว่าทำไมคนถึงขึ้นไปอยู่บนกระเช้า
แสดงว่าตัวกระเช้าเองไม่ได้ทำมาเพื่อสำหรับรับน้ำหนักของคนสองคน
จริงๆอ่ะมันรับน้ำหนักได้ครับมันรับน้ำหนักได้แต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้คือผมยังให้ข้อมูลอะไรได้ไม่ได้มากเพราะว่าต้องรอเจ้าที่พถเข้ามาพิสูจน์ทราบพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับตัวสลิงนะครับที่มันมีการขาดนะครับ
แต่เท่าที่ทราบคือลักษณะกระเช้าแบบนี้ไม่น่าใช้ขนคน โดยปกติทั่วไป
โด ยทั่วไปที่เราอยู่ในพื้นที่นะครับเราจะเห็นเขายกของซะมากกว่าครับ
ขณะที่การจราจรโดยรอบไม่ได้รับผลกระทบนะคะ เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่ก่อสร้างค่ะ
อ๋อ
ก็การจราจรไม่ได้รับผลกระทบแต่
อืม
มีความสูญเสียเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าย้อนไปเนี่ยประมาณสัก1เดือนก็คือ 15 ธันวาคมค่ะ บริเวณโครงการก่อสร้างบนถนนพระราม 2 ซอย 82 ก็คือฝั่งเดียวกันเลยนะคะ ก็มีเหตุเหล็กก่อสร้างหล่นมาทับคนงานเสียชีวิตไป1คนบาดเจ็บอีก1คน อันนี้แค่ย้อนไป1เดือนนะคะ
ครับ
ถ้าย้อนไปอีกหลายครั้งเนี่ยถนนพระราม 2 ก็มีเหตุการณ์แบบหลักคือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นน่ะ
อืม
หลายครั้งหลายครานะคะ
ตลอดเลยอะ อืม